ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะพระครั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับฟุตบอลไทยเย็นนี้ ดังกระหึ่มเอเชีย เอ เอฟ ซี โพสต์ถึง สาม แข้งดาวรุ่งไทยจะไปเลสเตอร์ซิตี้ที่อังกฤษ โดยกันนี้หลังจากมีการแถลงข่าวระหว่างสองสโมสรนะฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีกกับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังจากเกาะอังกฤษด้วยการปล่อยสามแข้งดาวรุ่งทีมชาติไทยสุภโชค สุพนัทและก็สุภชัยใจเด็ดเดินทางสู่ยุโรปนะฮะไปทดสอบฝีเท้ากับทางเลสเตอร์ซิตี้นั่นเอง ล่าสุดทางช่องทางการของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้โพสต์ถึงสามนักเตะดาวรุ่งของไทยและก็ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็จะมีสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดและก็สุพนัทเหมือนตากำลังจะเดินทางเข้าสู่ประเทศอังกฤษเพื่อเข้ารับการทดสอบฝีเท้าและจะฝึกทักษะลูกหนังกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หลังจบฤดูกาลไทยลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ จากนั้นก็จะมีแฟนบอลระดับเอเชียมากมายหลายชาตินะฮะต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับสามแข้งดาวรุ่งของไทยที่ได้ไปทดสอบฝีเท้ากับทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ ซึ่งทางประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คุณไอวัฒน์ศรีวัฒนประภายืนยันหากทดสอบฝีเท้าสำเร็จจะถูกสนับสนุนให้ไปเล่นที่ยุโรปกับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะฮะหรือไม่ก็ โอ เอช ลูเวน ขึ้นอยู่กับว่าฝีเท้าของทั้งสามคนจะสามารถเทียบชั้นพวกเขาได้หรือไม่ ถือว่าเป็นข่าวดีที่น่ายินดีมากเลยนะฮะของทางนักเตะไทยของเรานะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สิบเอ็ด นักเตะที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นในรอบ หนึ่งร้อย ปี โดยงานนี้ที่ผมสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นนะฮะหรือว่า เจ เอฟ เอ จัดแคมเปญชวนแฟนบอลร่วมโหวต สิบเอ็ด นักเตะทีมชาติดีที่สุดของญี่ปุ่นในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปี โดยเปิดโอกาสให้แฟนบอลนะฮะผมได้ร่วมโหวตเมื่อวันที่ ห้า ถึงวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเปิดให้โหวตเลือกผู้รักษาประตู หนึ่ง ตำแหน่ง และผู้เล่นอีก สิบ ราย โดยไม่ได้ระบุตำแหน่งภายใต้ชื่อฟุตบอล Japan National Team Best Eleven ซึ่งผลการโหวตที่ออกมาจากแฟนบอล สิบเอ็ด นักเตะที่ได้คะแนนโหวตท่วมท้นแล้วล้วนแต่เป็นตำนานของทีมชาติญี่ปุ่นทั้งสิ้นนะฮะ ซึ่งการโหวตนอกจากนักเตะที่แฟนบอลชื่นชอบจะมีโอกาสติดทีมแล้ว ทางสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นนั้น จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปผลิตสินค้าที่ระลึกอย่างเป็นทางการของทาง เจ เอฟ เอ โดยผลโหวตทางฟุตบอล Japan National Team Best Eleven ผู้รักษาประตูก็ได้แก่ โนกุชิ คางวางูจินะฮะ รับใช้ทีมชาติ หนึ่งร้อยสิบหก แมตช์ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี สองพันสิบ ต่อมาก็จะเป็นอาซุโตะ อูชิดะ รับใช้ทีมชาติ เจ็ดสิบสี่ แมตช์ในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบห้า ต่อมาก็จะเป็นยาซุฮิโตะ เอนโด รับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แมตช์ในปี สองพันสอง ถึง สองพันสิบ ห้า ต่อมาก็จะเป็นชินจิโอโนะรับใช้ทีมชาติ ห้าสิบหก แมตช์ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองพันแปด ยูจิ นากาซาวะรับใช้ทีมชาติจำนวน หนึ่งร้อยสิบ แมตช์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพันสิบ ฮิเดโตชิ นากาตะรับใช้ทีมชาติ เจ็ดสิบเจ็ด แมตช์ในปีนะผม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี สองพันหก ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีโยโตะ นากาโมโตะรับใช้ทีมชาติ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แมตช์ในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเก้า ชุนาสุเกะ นากามุระรับใช้ทีมชาติ เก้าสิบแปด แมตช์ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองพันสิบ นากาโตะ ฮาเซเบะรับใช้ทีมชาติ หนึ่งร้อยสิบสี่ แมตช์ในปี สองพันหก นะฮะ ถึงปี สองพันสิบแปด เคสุเกะ ฮอนดะรับใช้ทีมชาติ เก้าสิบแปด แมตช์ในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และก็คาซุโยชินะผม มิอุระรับใช้ทีมชาติ แปดสิบเก้า แมตช์ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงปี สองพัน นั่นเองครับ โอ้โหนะฮะ เป็นการจัด สิบเอ็ด นักเตะที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นในรอบ หนึ่งร้อย ปีกันเลยทีเดียวครับ แต่ละคนนั้นก็เป็นตำนานกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ถือว่างานนี้อยากให้ทีมชาติไทยของเราได้จัดแมตช์แบบนี้บ้างกันดีกว่าครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รวมไม่ซ้ำหน้าซานเฟรชเช่ร้อนต่อเปิดรังถล่มชิมิสึเอสเพาเฮสองนัดติด โดยกันที่ทางซานเฟรชเช่ฮิโรชิมานะฮะเก็บชัยชนะเป็นเกมที่สองติดต่อกัน หลังเปิดบ้านเอาชนะชิมิสึเอสเพาไป สี่ต่อหนึ่ง โดยได้ประตูจากนักเตะไม่ซ้ำหน้าทำให้ตอนนี้ซานเฟรชเช่รั้งอันดับที่สิบของตารางคะแนน ขณะทางชิมิสึเอสเพาแพ้เป็นเกมที่ห้าติดต่อกัน โดยเกมนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์ไม่มีชื่อในการลงสนาม เริ่มเกมมาเพียงได้แค่สิบนาทีทั้งซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาและก็ชิมิสึเอสเพานะฮะต่างพยายามทำเกมบุกเพื่อหวังทำประตูแต่ยังไม่มีทีมใดสร้างโอกาสจบสกอร์ได้แบบจะแจ้งเลยทำให้ทั้งสองทีมนั้นยังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ ยี่สิบเก้า เมื่อเจ้าถิ่นได้จังหวะเตะมุมนะฮะก่อนจะเป็นโยยะอาซาโนะรับหน้าที่เปิดเข้าไปก่อนจะเป็นทาคูโอโอคุโบะนะฮะออกมารับบอลพลาดบอลหลุดมือเข้าทางโชซาซากิได้จังหวะยิงซ้ำไปบอลติดกองหลังทีมเยือนออกหลังไปซะอย่างนั้น หลังจากนั้นอีกสองนาทีโคเซอิชิบาซากินะฮะได้บอลหน้าเขตโทษทีมเยือนก่อนจะจ่ายให้กับทางเอชเชเกลได้จังหวะยิงหน้ากรอบเขตโทษด้วยจังหวะเท้าซ้ายบอลพุ่งเลียดเบียดเสาเข้าไปช่วยให้ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาออกนำไปนะผมหนึ่งต่อศูนย์หลังจากนั้นยังไม่มีทีมใดทำประตูเพิ่มได้นะฮะหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกซานเฟรชเช่ฮิโรชิมานำชิมิสึเอสเพาไปหนึ่งต่อศูนย์ เริ่มกันต่อที่ครึ่งหลังมาทั้งสองทีมต่างพยายามครองบอลเพื่อจะสร้างสรรค์เกมรุกแต่ยังไม่มีทีมใดมีโอกาสนะฮะทำสกอร์เพิ่มเติมกันได้เลยเกมเดินผ่านไปแล้ว ห้าสิบห้านาทีสกอร์ยังคงเดิมที่ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมานำชิมิสึไปหนึ่งต่อศูนย์นาทีเจ็ดสิบสองเจ้าถิ่นเดินหน้าบุกจากจังหวะเปิดบอลยาวจากเคสุเกะโอซาโกะบอลยาวมาถึงดักลาสวิเอรานะฮะเอาบอลลงก่อนกระดกบอลข้ามหัวทาคุโอะโอคุโบะเข้าประตูไปอย่างสวยงามช่วยให้ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมานั้นนำห่างชิมิสึเอสเพาไปสองต่อศูนย์ นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ไรเนอร์ได้บอลทางด้านขวาก่อนจะเปิดบอลไปเข้าไปในเขตโทษนะฮะแล้วเป็นเลอันโดเปเรล่าเอาบอลลงก่อนหนึ่งครั้งก่อนตัดสินใจยิงบอลพุ่งเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสวยสดงดงามช่วยให้ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมานำห่างชิมิสึเอสเพาไปสามต่อศูนย์ครับ นาทีที่ แปดสิบเก้า โยชิฟูมิ คาชิวะได้จังหวะเปิดบอลจากด้านซ้ายเข้าไปนะฮะก่อนจะเป็นเลนโดเปเรล่านะฮะได้จังหวะยิงไปติดเซฟก่อนบอลจะมาเข้าทางซ้ำดับสองไปชนคานมาเข้าทางโยชิฟูมิ คาชิวะได้จังหวะนะผมซ้ำบอลส่งบอลเข้าไปช่วยให้ซานเฟรเช่ฮิโรชิมานั้นนำห่างชิมิสึเอสเพาไป สี่ต่อศูนย์ นาทีที่ เก้าสิบนะผมเคตะนากามูระได้จังหวะเปิดฟรีคิกทางด้านขวาเข้าไปในเขตโทษนะฮะก่อนจะเป็นคารินยอสชูเนียได้จังหวะมงส่งบอลเข้าประตูไปช่วยให้ทางชิมิสึเอสเพาไล่ตามซานเฟรเช่ฮิโรชิมาไป หนึ่งต่อสี่ หลังจากนั้นไม่มีทีมใดทำประตูเพิ่มเติมได้หมดเวลาการแข่งขันซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะฮะเปิดรังเอาชนะชิมิสึเอสเพาไป สี่ต่อหนึ่ง เก็บสามแต้มสำคัญพร้อมเป็นชัยชนะเกมที่สองติดต่อกันส่วนทีมชิมิสึเอสเพานั้นแพ้เป็นเกมที่ห้าติดต่อกันแล้วนะครับเป็นว่างานนี้นะผมทางนะฮะซานเฟรเช่ฮิโรชิมามาแรงซะเหลือเกินก็ชนะทางคอนซาเลซัปโปโรนะผมแล้วก็มาชนะทางชิมิสึเอสเพานั่นเอง ผลข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตะวันสุดปลื้มโพสต์ภาพถ่ายคู่รูปกวินที่โอซาก้า โดยกันนี้กำลังใจพี่ถึงน้องนะฮะเมื่อเจ้าโจตะวันโคตรสุโพสุดปลื้มได้เจอเจ้าตองกวินธรรมสนันพร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการลงสนาม โดยคันหลงเกมเจลีกนัดกลางสัปดาห์เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมานะฮะในคู่ของเซเลโซโอซาก้าเปิดบ้านยันมาสเตเดียมเอาชนะคอนซาเลซัปโปโรไป สองต่อศูนย์ โดยหลังเกมมีโมเมนต์สุดประทับใจนอกสนามเมื่อโจตะวันโคตรสุโพนะฮะดาวรุ่งของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้นที่ปล่อยไปให้กับเซเลโซโอซาก้ายืมตัวมาใช้งานหนึ่งซีซั่นได้มาชมในเกมนี้และหลังจบเกมมารอพบกับแข้งรุ่นพี่อย่างเจ้าซองกวินธรรมสนันซึ่งเกมนี้มีชื่อในมานั่งสำรองไม่ถูกส่งลงเฝ้าเสาอย่างที่คิดก่อนที่ทั้งคู่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนสารทุกข์สุขดิบกันเล็กน้อยนะฮะและก็ถ่ายภาพคู่กันซึ่งทางฝั่งแข้งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ได้โพสต์ภาพสุดประทับใจลงโซเชียลส่วนตัวพร้อมแคปชั่นมาว่ายินดีที่ได้รู้จักครับและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเสียดายมากๆเลยนะที่พี่เจชนาธิปสงกสินไม่ได้มากับทีมด้วย ส่วนด้านทางเจ้าโจตะวันนะฮะได้สัมภาษณ์ข้ามประเทศถึงโมเมนต์สุดประทับใจที่ได้เจอแข้งไอดอลรุ่นพี่มาว่าคุยกันหลายเรื่องครับเรื่องความเป็นอยู่พี่เขาก็คุยกันสนุกกันเองมากเลยนะฮะให้กำลังใจกันดีมากๆครับคุยกันเหมือนพี่น้องเลยยินดีที่ได้รู้จักพี่เขานะฮะ ซึ่งพี่ตองก็บอกว่าเขาไปติดตามผมอยู่เหมือนกันและผมก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยที่พี่ตองนั้นบอกนะฮะเพราะผมก็ติดตามพี่เขาอยู่เช่นกันนั่นเองครับทางนี้ตะวันโคตรสุโพลงสนามในเจลีกสามนะผมช่วยเซเลโซโอซาก้าชุดยูยี่สิบสามปีไปแล้วทั้งหมดหกเกมเป็นตัวจริงถึงสองเกมกันเลยทีเดียว เอาละผมเป็นว่างานนี้นะฮะคนไทยเจอคนไทยด้วยกันนะผมยิ่งเป็นนักกีฬาด้วยกันแล้วล่ะก็เป็นอะไรที่แฮปปี้ที่สุดเลยนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นยันไม่ส่งชื่อพูนศักดิ์มาสุขเกมดวลหนองบัวพิษ โดยงานนี้พูนศักดิ์มาสุขจะยังไม่มีชื่อเล่นให้กับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดในเกมเปิดบ้านนะฮะรับมือหนองบัวพิช เอฟ ซี ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ โดยภายหลังจากที่พูนศักดิ์มาสุขหรือชื่อเดิมที่แฟนฟุตบอลไทยคุ้นหูอย่างสราวุธมาสุขอดีตปีกทีมชาติไทยที่ย้ายทีมแบบฟ้าผ่าหลังจากหายตัวลึกลับจากทีมหนองบัวพิช เอฟ ซี ก่อนจะไปโผล่ที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะในเวลาต่อมานั่นเอง ล่าสุดแม้ว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นจะทำการเปิดตัวพูนศักดิ์มาสุขคนนี้พร้อมกับเตรียมใส่ชื่อขึ้นทะเบียนในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองแล้วแต่ก็มีรายงานมาว่าในเกมนัดที่ห้านะฮะจะกลับมาแข่งขันกันในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้โดยเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะยังไม่มีชื่อพูนศักดิ์มาสุขในเกมที่จะเปิดบ้านรับมือหนองบัวพิช เอฟ ซี ซึ่งถือเป็นอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอีกต่างหาก ทั้งนี้มีข้อมูลมาว่าสาเหตุที่อาจจะไม่มีชื่อของเจ้าหนุ่ยนะฮะเพราะเป็นเรื่องของมารยาทซึ่งพูนศักดิ์มาสุขคนนี้เพิ่งย้ายจากหนองบัวพิช เอฟ ซี มาด้วยนะฮะ สำหรับโปรแกรมไทยลีกสองเกมนัดที่ห้าที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นจะต้องเปิดบ้านรับมือหนองบัวพิช เอฟ ซี จะแข่งขันกันวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ที่สนามมอเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาดอยสะเก็ดเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับอ่าแล้วผมใครเป็นแฟนพวกเขานะฮะตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้งานนี้สนุกอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นนะฮะทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ